สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคนท้องกินโหระพาได้ไหมนะคะ ผักโหระพาเนี่ยนับว่าเป็นผักที่ค่อนข้างมีประโยชน์และส่งผลดีต่อร่างกายในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ ในขณะเดียวกันนะคะ เราจะต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ คุณแม่เนี่ยสามารถกินได้ตามปกตินะคะ แต่ก็ไม่ควรที่จะกินโหระพาในปริมาณที่มากเกินไป เพราะในตัวโหระพาจะมีสารที่เรียกว่าสารโทนิกสูงค่ะ เมื่อไหร่ที่ได้รับสารนี้เข้าไปมากๆ มันมีผลทำให้มดลูกของคุณแม่บีบตัวมากเกินไปค่ะ ทางที่ดีเราก็จะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน หวังว่าคุณแม่จะมีความสุขในการตั้งครรภ์และการกินอาหารค่ะ อ้อ ในใบโหระพามีสารระเหยนะคะ ตัวที่ส่งผลให้เราได้กลิ่นฉุน อาจจะทำให้คุณแม่ท้องอ่อนๆ เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ